สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมเป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ ซึ่งบ้าน 2 ชั้นหลังนี้นะคะ ตัวบ้านภายในนี่พร้อมอยู่เลยค่ะทุกท่าน ตามอายุนะคะ แต่สภาพโดยรวมยังดีค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงขนาดใหญ่ด้วยนะคะ มีพื้นที่ให้จอดรถได้หลายคันเลยค่ะ ล้อมรั้วเรียบร้อยนะคะ เป็นสัดส่วนเป็นส่วนตัวค่ะ อยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้านนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ไฟฟ้าประปามีครบนะคะ อยู่บนที่ดินขนาด 1 งาน 7 ตารางวาค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 118 หมู่ 4 บ้านหนองเมืองงิม ซอย 1 ข้างโบสถ์คริสตจักร ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายค่ะ แปลงนี้นะคะ ราคา 1,500,000 บาทค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ศูนย์ราชการด้วยนะคะ อยู่ใกล้กับสนามบินเชียงรายค่ะ อยู่ใกล้วิทยาลัยเกษตรเชียงรายนะคะ อยู่ใกล้บิ๊กซีด้วยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันนะคะ ตัวบ้านสภาพยังสวยนะคะ เป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ ครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ มีพื้นที่เหลือๆกว้างๆนะคะ ไม่แออัดไม่พลุกพล่านค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามหรือนัดชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทร และ ID Line ใต้คลิปนะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ